ผมชำเลืองดูบรรดานักข่าวชาติต่างๆ ซึ่งขณะนี้ส่วนมากเดินตามไกด์สาวหายขึ้นไปในโบสถ์ข้างใน ส่วนที่เหลืออยู่อีกสองสามคนก็ยืนดูภาพวาด ซึ่งติดเอาไว้ที่ระเบียงโบสถ์ด้วยความสนใจ มิสเตอร์เฮิร์ตแอเลียตเดินมาสมทบกับผมอยู่ชั่วอึดใจใหญ่ๆ และเมื่อผมทอดหุ่นอยู่ภายนอกโบสถ์ นักข่าวออสเตรเลียไทม์ก็พาตัวเองเดินตามกลุ่มนักข่าวส่วนใหญ่เข้าไปในโบสถ์ด้วยท่าทางเซ็งๆชายอาหรับวัยกลางคนซึ่งเดินตามผมมาห่างๆ เดินเข้ามาหยุดยืนดูภาพวาดที่แสดงถึงศิลปะอันเก่าแก่ของชาติต่างๆ ซึ่งวาดติดเอาไว้ที่ข้างกำแพง แต่ทว่าสายตาลอบดูผมถ่มน้ำลายลงพื้นอยู่ตลอดเวลาด้วยอาการระแวดระวัง ผมชำเลืองหาหน่วยกล้าตายของอิสราเอลซึ่งพันโทเบนโกเลียนอ้างว่าจะกระจายกำลังคุ้มกันให้ความปลอดภัยกับผมอยู่ตลอดเวลาในขณะที่ผมแสดงตัวอ่อยเหยื่อ หลอกล่อรับข่าวจากพวกขายชาตินั้น ผมนึกฉุนตะหงิดตะหงิด เพราะปรากฏว่าที่ระเบียงโบสถ์อันเปลี่ยวและวังเวงนั้น นอกจากผมกับชายอาหรับซึ่งมีท่าทางลึกลับคนนั้นก็ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดปรากฏตัวอยู่เลย ขอโทษ คุณคงจะมาจากเอเชีย ชายอาหรับเป็นคนเปิดฉากสนทนาขึ้นก่อน ผมถ่มน้ำลายปลีดตามสัญญาณเตือนของนาฬิกา และถ้าสายตาของผมไม่ฝาดจนเกินไปนัก ผมมองเห็นชายอาหรับดังกล่าวยกนาฬิกาข้อมือตัวเองขึ้นมาดูเวลาแวบหนึ่ง ครับ ผมมาจากฟิลิปปินส์ ผมตอบด้วยน้ำเสียงและสีหน้าที่ปกติที่สุด ผมเดาไม่ผิดเพราะเห็นคุณยืนดูภาพการเต้นรำกระทบไม้ของประเทศฟิลิปปินส์อยู่ ชายอาหรับพูดกับผมด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม อากับกิริยาเหมือนกับจะชวนผมคุยอยู่ในที ผมอดแปลกใจไม่ได้ที่ชาวอาหรับลึกลับผู้นี้พูดภาษาอังกฤษได้ดีผิดกับชาวอาหรับและชาวยิวอื่นๆ ซึ่งผมเคยสนทนาปราศัยด้วย และสิ่งที่สำคัญที่สุด ชายอาหรับดังกล่าวต้องมีความรู้เรื่องภาพวาดของศิลปะประจำชาติได้อย่างดีเยี่ยม จนสามารถรู้ว่า ภาพการเต้นรำกระทบไม้ของละครคณะฮานนิบาลซึ่งติดอยู่ที่ผนังโบสถ์เบื้องหน้าผมอยู่นั้นเป็นภาพวาดของประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งแม้แต่ผมเองก็ยังงงๆอยู่ ผมคิดว่าคุณคงจะเห็นจากบัตรที่หน้าอกของผมซะมากกว่ากระมังครับ ผมแยบออกไป เพราะจำได้ว่าในขณะที่อยู่ในร้านกาแฟ ชายอาหรับคนนี้ลอบสั่งให้บอยเข้ามาอ่านป้ายชื่อและประเทศที่หน้าอกของผม จนผมเกิดเอะใจจับความผิดปกติได้ แต่ก็สู้สะกดใจเอาไว้จนกระทั่งได้มีโอกาสเลียบเคียงถามออกมาด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม สำเนียงของคุณไม่เหมือนชาวฟิลิปปินส์ ชายอาหรับพึมพำออกมา พร้อมกับยกนาฬิกาข้อมือขึ้นมาดูแวบหนึ่งเมื่อมองเห็นผมถมน้ำลายลงพื้นตามสัญญาณเตือนของนาฬิกาข้อมือ ผมใจหายวาบ และคิดว่าตัวเองพลาดไปอย่างถนัดใจในเรื่องสำเนียงภาษาอังกฤษของชาวฟิลิปปินส์ ซึ่งมักจะออกเสียงเพี้ยนไปจากพวกเอเชียด้วยกันจนสังเกตเห็นได้ชัด แต่ไอเรื่องที่จะเอาสาเหตุขนาดนี้มาเป็นเครื่องชี้วัดว่า ผลงานการแปลงตัวของผมผิดพลาดก็รู้ว่ามันจะเป็นการจับผิดที่ง่ายเกินไป ชายอาหรับพูดยังไม่ทันจะขาดคำด้วยซ้ำไปผมก็แย้งออกไปด้วยน้ำเสียงฉุนๆผมขอเตือนคุณเอาไว้ การทักท้วงแบบนี้ชาวฟิลิปปินส์ถือว่าเป็นการดูถูกพวกเรา ได้ผลครับ พอผมตีลูกชิ่งนี้ออกไป ชายอาหรับนั่นก็ละละมาลักขอโทษขอโพยผมอย่างใหญ่โต แล้วชวนคุยต่อไปอีกด้วยท่าทางที่นอบน้อมยิ่งกว่าเดิมจนสังเกตเห็นได้ชัด ผมจะพาคุณอิบัวทิสตาไปดูภาพประจำชาติของชาติหนึ่ง ซึ่งผมและชาวอาหรับทั้งมวลในอิสราเอลชอบและหลงไหลที่สุด เชิญสิครับ ชายอาหรับ ซึ่งขณะนี้รู้จักชื่อของผมจากแผ่นบัตรที่ติดอยู่ที่หน้าอก และเอ่ยปากชวนผมขึ้นมา พร้อมกับเดินนำหน้าไปที่ภาพวาดชุดหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ห่างจากภาพวาดการเต้นระบำกระทบไม้ของชาวฟิลิปปินส์เท่าใดนัก ผมเดินตามไปด้วยความระมัดระวัง สภาพอันเงียบและวังเวงของระเบียงโบสถ์ทำให้ผมขนลุกซู่ขึ้นมาอย่างไม่ทราบเหตุผล นี่ยังไงครับ ภาพวาดที่สวยที่สุดของโบสถ์นี้ ชายอาหรับชี้ให้ผมดูภาพวาดซึ่งเป็นรูปนางอักษรสองคนกำลังไล่ลำอยู่ และพอเห็นภาพปั๊บ ผมก็รู้สึกเหมือนกับว่าสายตาเคยคุ้นๆกับภาพนี้มาก่อน ความเคลือบแคลงใจทำให้ผมขยับตัวเข้าไปอ่านคำบรรยายใต้ภาพขึ้นมาทันที ขนลุกซู่ซ่าขึ้นมาอีกครั้งเมื่อเจอคำบรรยายที่เขียนเอาไว้อย่างชัดเจนว่า ภาพนี้ได้รับความร่วมมือจากประเทศสยาม ใครจะไม่ดีใจล่ะครับเมื่อเห็นภาพวาดอันสวยงามของประเทศไทย ถูกนำมาโชว์สายตานักทัศนาจรอยู่ถึงประเทศอิสราเอล ความดีใจทำให้ผมยืดอกอันหิวของผมขึ้นอย่างไม่รู้เหนือรู้ตัว คุณคงจะภูมิใจมากที่ภาพอันสวยงามจากประเทศของคุณถูกนำมาแสดงให้ชนทุกชาติชมในโบสถ์อันเก่าแก่นี้ ผมขยับปากจะตอบออกไป แต่ต้องสะดุดคำพูดอยู่ที่คอหอย เมื่อสัญชาตญาณอันเร้นลับเตือนให้ผมว่า ขณะนี้ผมกำลังยืนอยู่ต่อหน้าคนของฝ่ายตรงกันข้ามที่กำลังจับตาดูความพิรุธจากผม และคำถามที่เต็มไปด้วยความยกยอนี้ก็ดูเหมือนจะทดสอบถึงตัวของผมเองอยู่ทันทีว่าเป็นคนไทยหรือคนฟิลิปปินส์ด้วยความแนบเนียนนั่นเอง ถ้าเป็นภาพการเต้นกระทบไม้โน่นโดนชมจากคุณแบบนี้ผมจะดีใจที่สุด นี่เป็นภาพจากประเทศสยามซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่สนิทชิดเชื้อกับประเทศของผม ผมก็ได้แต่นึกอิจฉาเท่านั้นแหละครับ ผมตอบออกไปอย่างรู้เชิงกัน เล่นเอาชายอาหรับต้องเหลือบมองผมแวบหนึ่ง แล้วกล่าวลาเดินกลับลงไปจากระเบียงโบสถ์ดื้อๆผมงงเต็ก คิดอะไรต่ออะไรไม่ออกจนกระทั่งแม่ไก่สาว พากลุ่มนักข่าวที่เข้าไปชมภายในโบสถ์กลับออกมา ผมจึงร่วมขบวนกลับขึ้นรถทัศนาจรอย่างเซ็งๆไม่รู้ว่าไอ้เหียกตัวไหนเสือกเอาหนังสือที่เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวของอิสราเอลมาวางทิ้งเอาไว้บนเบาะของผม พอหยิบขึ้นมาเปิดดูก็พบเศษกระดาษเล็กๆเขียนทิ้งเอาไว้อ่านได้ใจความว่าการปลอมตัวใช้การได้ จังหวะการถ่มน้ำลายพอดีแต่ให้ระมัดระวังสำเนียงพูดสำเนียงฟิลิปปินส์ของคุณยังใช้ไม่ได้ งานของคุณจะเริ่มในเทลอาวิฟวันนี้ เบนโกเลียน ผมฉีกกระดาษดังกล่าวเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วใส่ลงไปในถ้วยกาแฟซึ่งพนักงานบนรถเพิ่งจะเสิร์ฟให้ สายตาชำเลืองผ่านกระจกไปดูไอ้แขกอาหรับเจ้าเล่ห์ที่ยืนยิ้มอยู่หน้าร้านแล้วอดฉุนไม่ได้ ผมโดนต้มซะสุกคากระทะไปเลย พันโทเบนโกเลียนนั่นแหละครับที่ปลอมตัวเป็นแขกอาหรับขายกาแฟเข้ามาทดสอบการปลอมตัวเป็นมิสเตอร์อิบวตซิต้าของผมในสภาพที่แนบเนียนอย่างชนิดผมจับพิรุธไม่ได้เลยว่าที่แท้จริงไอ้แขกอาหรับเจ้าเล่ห์คนนั้นก็คือผบ.ฐานรบอิสระ ผู้ซึ่งมีความสนิทสนมกับผมนั่นเอง รถทัศนาจร วิ่งออกจากเมืองนาซาเลตด้วยความเร็วสูง จนกระทั่งถึงทางแยกก็มุ่งหน้าเข้าเมืองเทลอาวิฟ ท่ามกลางเสียงบรรยายจ๋อยๆของแม่ไก่สาวหุ่นดี ที่ดูเหมือนจะเกิดมาเพื่อพูดเสียอย่างเดียวเท่านั้น เมืองเทลอาวิฟเป็นเมืองที่เพิ่งจะสร้างขึ้นใหม่ พื้นที่ทั้งหมดเคยเป็นทะเลทรายมาก่อน เสียงจ๋อยๆของแม่ไก่สาว ทำให้ผมตกใจตื่นขึ้นมา หลังจากที่นั่งหลับนกอยู่ตลอดเวลาที่รถทัศนาจรวิ่งห่อตะบึงอยู่นั้น ในขณะที่รถวิ่งเข้าใจกลางเมืองเทลอาวิฟ ทำให้ผมต้องจ้องมองดูด้วยความตื่นตาตื่นใจ และถัดจากสวนส้มออกไปก็มองเห็นตึกสูงหลายสิบชั้น ซึ่งผมทราบต่อมาว่า เป็นแฟลตที่อยู่อาศัยของประชาชนชาวอิสราเอล ที่ใช้อยู่อาศัยแทนบ้านนั่นเอง ผมก็งงอยู่เหมือนกันที่เทลอาวิฟออกเจริญและใหญ่โต แต่จะมองหาบ้านส่วนตัวแบบในกรุงเทพดูเหมือนจะหายากเหมือนกับงมเข็มในมหาสมุทรเลยทีเดียว แม่ไก่สาวอธิบายให้ผมฟังว่า ประชาชนอิสราเอลไม่นิยมการสร้างบ้านส่วนตัว ต่อให้มั่งคั่งร่ำรวยขนาดไหน ก็จะเช่าแฟลตอยู่กันทั้งนั้น ไอ้ที่ร่ำรวยมหาศาลก็จะเช่า hotel กันอยู่เสียเลย และเมื่อผมถามว่าทำไมประชาชนอิสราเอลถึงพิเรนพิเรนแบบนี้ แม่ไก่สาวตอบว่ายังไง ท่านผู้ฟังไม่มีวันเดาออกหรอกครับ ชาวอิสราเอลไม่มีเวลาพอที่จะทำความสะอาดบ้านเรือน เพราะจะต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ในการพัฒนาประเทศ อยู่แฟลตอยู่ hotel ก็มีพนักงานคอยทำความสะอาดให้เสร็จ และสิ่งสุดท้าย อาชีพคนรับใช้ประเทศอิสราเอลจะไม่มีอย่างเด็ดขาด เจ็บปวดไหมครับ เทลอาวิฟเมืองประหลาดซึ่งปราศจากคนรับใช้ ถ้าเมืองไทยเป็นอีแบบนี้พวกคนมีเงินแต่ไม่มีคนใช้คงจะคลั่งตายเป็นแถวๆดอกอากาเซียสีเหลืองอลามเหมือนกับต้นราชพฤกษ์ของเราที่บานสะพรั่งอยู่ทั่วไป ทำให้ผมนึกถึงนางพยาบาลหุ่นเซ็กซี่ ที่มีชื่อเหมือนกับต้นไม้ชนิดนี้ขึ้นมาตะงิดตะงิด สิ่งที่ผิดสังเกตอยู่อย่างหนึ่งก็คือ บนหลังคาตึกเกือบทุกแห่งจะมีท่อสีดำเหมือนกับท่อน้ำขดเป็นงูเลื้อยติดตั้งอยู่กับถังน้ำขนาดสองร้อยลิตรที่ติดตั้งอยู่บนหลังคาตึกนั้น และเมื่อผมสอบถาม แม่ไก่สาวก็อธิบายซะอย่างยืดยาว เล่นเอานักข่าวจอมปลอมอย่างผมต้องอ้าปากค้างด้วยความตื่นเต้นสุดขีด ที่พวกท่านเห็นบนหลังคานั่นก็คือเครื่องทำน้ำร้อนด้วยแสงแดด วิธีทำก็ไม่มีอะไรมาก อันดับแรกก็หาถังน้ำขนาดสองร้อยลิตรมาใบหนึ่ง ต่อจากนั้นก็ต่อท่อประปาลงไปในถัง มีลูกลอยบังคับให้เปิดปิดได้ ส่วนท่อสีดำที่ต่อออกมาจากถังที่ท่านเห็นอยู่นั้น ทำหน้าที่เป็นแผ่นรับความร้อนจากแสงอาทิตย์เนื่องจากท่อสีดำเก็บความร้อนได้เร็วกว่าวัตถุชนิดอื่น พอท่อสีดำได้รับแสงแดดจนน้ำในท่อร้อนและขยายตัว ก็วิ่งไปไล่น้ำเย็นในถังให้ไหลลงมารับความร้อนในท่อสีดำแทน และจะหมุนเวียนอยู่แบบนี้ทำให้น้ำในถังร้อนอยู่ตลอดเวลา ฟังจากคำอธิบายของแม่ไก่สาวแล้วทำให้ผมอดทึ่งใจในการประดิษฐ์อย่างง่ายๆของวิศวกรอิสราเอลไม่ได้ สำหรับทะเลทรายเก่าที่กลายเป็นพื้นดินอุดมสมบูรณ์อยู่ในขณะนี้ประเทศของเราใช้เวลาปรับปรุงทะเลทรายนับเป็นเวลาสิบสิบปีขึ้นไป ขั้นแรกเอาน้ำบาดาลพ่นลงไปในทรายให้ชุ่ม แล้วเอาหญ้าหว่านลงไป เมื่อหญ้าขึ้นก็พ่นน้ำลงไปมากๆเพื่อให้หญ้ามันตาย ต่อจากนั้นก็ใช้รถไถไถเศษหญ้าจนจมทรายให้กลายเป็นปุ๋ยหมักเน่าอยู่ใต้ผืนทรายอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่งก็พ่นน้ำลงไปบนทรายนั้นอีกครั้ง แล้วก็เริ่มปลูกหญ้าขึ้นอีกเป็นคำลบที่สอง ปลูกแล้วก็ไถกลบอยู่แบบนี้สักยี่สิบเที่ยว เม็ดทรายก็จะกลายดินปนทรายที่เหมาะกับการเพาะปลูกไปโดยอัตโนมัติ ต่อจากนั้นพืชยืนต้นบางชนิดเช่นส้มหรือผลไม้หนาวบางชนิดก็จะถูกนำมาปลูกเจริญงอกงามอย่างที่พวกเห็นอยู่กันในขณะนี้ แม่ไก่สาวจบคำอธิบายในการพลิกทะเลทรายให้กลายเป็นพื้นดินเหมือนกับว่าคุณเธอได้ท่องจำขึ้นอย่างอกขึ้นใจมาแล้ว เล่นเอาเฮิร์ตแอเลียสถึงกับพึมพำออกมาเบาๆขี้โมชิบหายโมโมแบบนี้เจอหรือเข้าสักดอกคงจะหยุดจ้อไปนาน ผมยังไม่ทันจะตีฝากกับนักข่าวปากหมาจากออสเตรเลียคนนั้น แม่ไก่สาวก็ประกาศทางใหม่ออกมาซะก่อน รถเราจะจอดที่โรงแรมลามาด้าเพื่อให้ทุกคนซื้อของใน free shop เตรียมตัวได้แล้วค่ะ ยังไม่ทันจะจบคำพูดของแม่ไก่สาวทรงตึงนั่นด้วยซ้ำไป บรรดานักข่าวทั้งชายและหญิงทั้งหลายก็ตะโกนเจียวจ้าวขึ้นมาจนฟังไม่ได้ศัพท์ เพราะคำว่า free shop หรือร้านปลอดภาษี ซึ่งมีสินค้าทุกชนิดราคาถูกอย่างน่าใจหายขายอย่างชนิดไม่ต้องเสียภาษีให้กับรัฐบาลอิสราเอลนั้น มันแสนจะยั่วใจนักทัศนาจรเพียงไร ผมเดินตามกลุ่มนักทัศนาจรเข้าไปในร้าน free shop ของโรงแรมลามาด้าอย่างเซ็งๆ แต่เมื่อมองเห็นป้ายโฆษณาขายสเปรย์ชนิดพิสดารที่สุด ผมก็อดเตเข้าไปเมียงมองไม่ได้ Long Time Spray หรือจะแปลกันอย่างง่ายๆก็คือสเปรย์ที่ฉีดแล้วทำให้ยืดเวลาในการร่วมเพศให้ยืนนานออกไปจากธรรมดานั่นเอง ลักษณะของมันก็เหมือนขวดสเปรย์ที่ใช้ฉีดทรงผมทั่วๆไปนั่นแหละครับ แถมพนักงานขายก็เป็นผู้หญิงอิสราเอลหน้าตาคมกริบซะด้วย ไม่อุดหนุนสเปรย์เราสักขวดเหรอคะ แม่คนขายยิ้มให้กับผมและเฮิร์ตแอเลียตที่เกลเข้าไปยืนดูสเปรย์วิตฐานขวดนั้น มันจะทนเหมือนกับชื่อของมันหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไอ้ปากหมาแอเลียตทะลุกลางปล้องขึ้นมาเบาๆ สินค้าของเรามีการทดลองด้วยค่ะ แม่สาวคนขายตอบด้วยใบหน้ายิ้มยิ้มอย่างไม่เคอะเขิน สายตาตวาดดูใบหน้าของผมแล้วจ้องตาเหมือนกับจะท้าทาย เล่นเอาไอ้เข้อย่างผมหลอนหน้าขาววูบวาบขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล จบตอนที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนที่ ยี่สิบเจ็ด ต่อไปภายในคลิปนี้ได้เลยนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ทดลอง ผมจะทดลองสเปรย์นี่กับใครล่ะครับ ผมพึมพำออกไป พร้อมก็จ้องตามแม่สาวคนขายโดยใบหน้าที่ยิ้มกลิ่ม และอึดใจต่อมาผมก็ถ่มน้ำลายลงพื้นตามสัญญาณเตือนของนาฬิกาอิเล็กทรอนิกส์นั้น พนักงานขายของ free shop ของลามาด้าโฮเทล ชำเลืองดูอากัปกิริยาซึ่งแปลกมนุษย์ของผมที่อยู่ในคราบของมิสเตอร์อิบัวทิสตานักข่าวฟิลิปปินส์แวบหนึ่งแล้วเอื้อมมือหยิบ Long Time Spray ขึ้นมาให้กับผมกับเฮิร์ตแอเลียตดู พร้อมแจ้งราคาและภาษีพร้อมเสร็จ หนึ่งกระป๋องหนึ่งร้อยปอนด์ค่าทิป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าภาษี สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าภาษีเทศบาล แปดเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์ครึ่งพอดีค่ะ ผมบวกลบคูณหารเป็นเงินไทยอย่างรวดเร็ว หนึ่งปอนด์อิสราเอลเท่ากับสองบาทไทย ราคาไอ้สเปรย์ยืดระยะความเป็นชายตกเข้าไปถึงสองร้อยหกสิบเก้าบาท ซึ่งนับว่าคุณเธอขูดเลือดผมซิบๆเลยทีเดียว ผมหลวงเงินปอนด์อิสราเอลที่พันโทเบนกเลียนจัดแจงหามาให้ออกมายังไม่ทันจะนับเงิน แม่สาวอิสราเอลก็กระซิบออกมา ทำให้ผมตัวร้อนชาเสียอย่างนั้น บวกค่าทดลองสเปรย์สองร้อยปอนด์ถ้าคุณสนใจ ในขณะที่พูด แม่สาวพนักงานคนสวยก็หลีตามองผม เหมือนกับจะรอการตัดสินใจ ไอ้ตัวดีเฮิร์ตแอร์เลียสจอมขี้เหนียว เห็นพนักงานขายเสนอราคาตัวเองถึงสี่ร้อยบาทก็ฉากแวบเอาไปเตดูสินค้าอื่น เหมือนกับเสียดายเงินอยู่ในที โอเคน้องสาว ผมพูด พลางกรีดธนบัตรปอนด์อิสราเอลออกมาจากกระเป๋า แต่พนักงานขายของหุ่นบะจางเหมือนกระดาวยั่วรีบปฏิเสธออกมาเสียก่อน ยังไม่ต้องจ่ายเงินหรอกค่ะสำหรับค่าทดลองประสิทธิภาพของสเปรย์ คุณจ่ายเพียงค่าสเปรย์อย่างเดียวก็พอ ขอพาสปอร์ตให้ดิฉันด้วย คุณเก็บบิลเอาไว้ ส่วนสเปรย์จะไปส่งที่สนามบินในวันที่คุณจะออกเดินทางจากประเทศของเรา ผมส่งพาสปอร์ตที่มีชื่อและรูปปลอมของผมติดอยู่ให้พนักงานขายของ เธอจดหมายเลขพาสปอร์ตเอาไว้ในสมุดรายการขายสินค้าด้วยท่าทางคล่องแคล่วว่องไว แต่ให้ตายชัก พอผมแกล้งทำเป็นเผลอ พนักงานขายของหญิงนั่นเสือกพาสปอร์ตคืนมาให้ผมอย่างลุกลี้ลุกลน ผมทำแกล้งไม่สนใจ แต่ก็พอที่จะรู้ได้ว่า ขณะนี้พาสปอร์ตของผมโดนพนักงานขายของนั่นแอบถ่ายรูปเอาไว้เรียบร้อยแล้วยังไม่ต้องสงสัย อีกครึ่งชั่วโมงดิฉันจะออกเวร คุณต้องการไกด์หรือเปล่าคะ แม่พนักงานขายของ ซึ่งผมยังไม่รู้จักชื่อตือผมเป็นคำลบที่สอง เพียงคำพูดและอากัปกิริยาเธอผมก็พอจะเข้าใจได้ทันทีว่า แท้จริงอาชีพอดิเรกของเธอก็คือโสเภณีสมัครเล่นนั่นเอง เงินปอนด์อิสราเอลที่พันโทเบงโกเลียนให้ไว้ยังเหลืออีกจมหู และสิ่งที่สำคัญที่สุด รูปร่างหน้าตาของแม่พนักงานขายของก็น่าฟัดเหลือหลาย ดังนั้น เมื่อเธอเสนอสนนราคาค่าตัวด้วยจำนวนเงินที่ไม่แพงเท่าใดนัก ผมก็โอเคทันที เพราะยังไงยังไงอีตอนกลับเมืองไทย ถ้าพูดถึงเรื่องกะลีเมืองยิว ผมจะได้คุยกับเขาได้ถนัดปากหน่อย แม่ไก่สาวตัวดีของคณะนักข่าว ซึ่งพูดเป็นต่อยหอยไม่ยอมหยุดพาตัวเองเข้ามาพูดฉอดๆใน free shop ของโรงแรมลามาด้าอีก รายการท่องเที่ยวสำหรับผมตอนเย็นก่อนจะถึงอาหารค่ำ แม่ไก่สาวบอกให้นักข่าวนานาชาติช่วยตัวเอง คือต่างคนต่างช้อปปิ้งเอาเองจนกว่าจะถึงเวลาหนึ่งทุ่ม ผมพลิกนาฬิกาข้อมือขึ้นมาดูปรากฏว่ายังเหลือเวลาอีกตั้งห้าชั่วโมงเต็มๆ ผมก็เลยชักแว็บออกมานอก free shop เพื่อรอแม่สาวตัวดีออกเวรจากร้านขายของปลอดภาษีนั่น ครึ่งชั่วโมงพอดิบพอดี ในขณะที่ผมยืนเตรไปเตรมาอยู่หน้าลามาด้าโฮเทล โดยถ่มน้ำลายตลอดทุกระยะหนึ่งนาทีตามสัญญาณเตือนของนาฬิกาอิเล็กทรอนิกส์ แม่พนักงานขายของหุ่นอลาอลัมคนนั้น ก็เปลี่ยนชุดแต่งกายสะเฉงวับ เดินออกมาหันหลีหันขวางเหมือนกับจะมองหาผมอยู่ในที คราวนี้ผมไม่แกล้งไก่ให้เสียเวลาอีกแล้ว พอเห็นบั้นท้ายที่เหลือหลายของเธอเข้าเท่านั้น ผมก็ตรงดิ่งเข้าไป say hello กับเธอทันที รอซินาเดียนานไหมคะ แม่พนักงานขายของหลานปลอดภาษีเอ่ยถามผมด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม แถมบอกชื่อเสียงเรียงนามของเธอให้ผมทราบพร้อมเสร็จ ผมยิ้มแต่ไม่พูดว่าอะไร ซินาเดียเอื้อมมือมากอดเอวผมฉับเข้าให้ และพาเดินไปตามขอบถนนปากก็ชวนคุยไม่รู้จักหยุด ไปทานอาหารที่ Exclusive กันไหมคะ มันเป็นร้านอาหารแบบตะวันออก แขกบ้านแขกเมืองที่มาอิสราเอล มักจะถูกพาไปลิ้มรสอาหารที่ร้านนี้กันทั้งนั้น ไปนะคะ พอพูดจบ ซินาเดียก็ไม่ยอมฟังผมว่าจะตอบรับหรือปฏิเสธ เธอกระดิกนิ้วเรียกแท็กซี่แล้วลุนหลังผมขึ้นไปนั่งด้วยท่าทางลุกหลีลุกลน Exclusive Restaurant ซินาเดียเอ่ยปากบอกแท็กซี่ ผมสะดุ้งเมื่อโชเฟอร์ขึ้นเลขจำนวนเงินที่มิเตอร์ดังแกลก สายตาที่ชำเลืองดูก็เห็นว่าหมายเลขปรากฏหลาอยู่ที่ สิบสามจุดห้าศูนย์ ปอนด์หรือ ยี่สิบเจ็ด บาทไทยนั่นเอง ใครต่อใครที่ว่าแท็กซี่เมืองไทยแพง ลองมาเจอแท็กซี่มิเตอร์ที่เมืองยิวดูเหอะครับ พอขึ้นมิเตอร์เสร็จจนกระทั่งถึงจุดหมาย พ่อโชเฟอร์ก็จะคิดบวกภาษีอะไรต่อมีอะไรเพิ่มเข้าไปอีกอย่างน่าเวียนหัว ราคาน้ำมันเท่าที่ผมสังเกตดูแวบๆก็เห็นจะตกลิตรละเก้าบาทกว่าๆนี่แหละครับ เซนาเดียพาผมไปถึง Exclusive ในครึ่งชั่วโมงต่อมา Exclusive Restaurant เป็นภัตตาคารอาหารแบบอาหรับที่มีชื่อเสียงที่สุดในเทลอาวิฟ อีตอนที่ไปถึงปรากฏว่ามีประชาชนนั่งทานอาหารกันอยู่เต็มไปหมด โต๊ะไม่มีว่างเลย ผมกับเซนาเดียต้องยืนคอยอยู่เกือบสิบนาทีเต็มๆ พอเห็นโต๊ะว่าง แม่สาวยิวก็พาผมเดินเลี้ยวเข้าไปนั่งแทนที่ทันที ท่านผู้ฟังบางท่านคงจะเคยดูภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับเมืองอาหรับมาแล้ว บรรยากาศมันก็คือกันนั่นแหละครับ มันจะขาดก็เพียงนางระบำปิดหน้าแต่เปิดพุงมาไล่ลำให้ดูเท่านั้น นอกจากสภาพของร้านอาหารก็ทึมๆเหมือนกับฉากในภาพยนตร์นั่นแหละ พอเจออาหารชุดแรกผมก็แทบจะลาไปตายซะแล้วล่ะครับ ไม่รู้ว่าออเดิร์ฟส้นตีนอะไรของมันถึงต้องมาเสิร์ฟมากมายถึงขนาดนั้น สิบเอ็ดจานเล็กแบบจานรองถ้วยกาแฟคือออเดิร์ฟชุดแรกที่พนักงานเสิร์ฟยกมาประเคนให้ผมถึงโต๊ะ และนอกจากนั้นก็ยังมีแป้งแผ่นแบนๆที่เรียกว่าแนนมาให้อีกตั้งเบลเลอร์เป็นของแกล้มออเดิร์ฟนั้นอีกด้วย ผมกล้ำแกล้มกินแนนกับสลัดที่อยู่ในจานเล็กๆนั่นไปได้หน่อยหนึ่งก็ต้องยอมแพ้ เพราะรสชาติของมันก็เปรี้ยวเสด็จญาติไปเลยครับ พอเสร็จจากออเดิร์ฟก็ถึงอาหารหนัก อีตอนนี้พนักงานเสิร์ฟยกมาทีเดียวทุกอย่างเลย ไม่ใช่เสิร์ฟมาทีละอย่างเหมือนกับโต๊ะจีนบ้านเราหรอกครับ มีทั้งข้าวผัดเครื่องเทศ แกะพะโล้บาร์บีคิวแกะ แกะต้มเค็ม มะเขือยักษ์ยัดเนื้อแกะ รวมเบ็ดเสร็จยี่สิบสามชนิดพอดิบพอดีเห็นอาหารผมก็แทบจะลากแตกอยู่แล้วเพราะกินมันเหลือกำลังลากจริงๆ พอจบอาหารยักษ์ชุดนั้นของหวานก็ลำเลียงมาปิดท้ายเป็นรายการสุดท้าย พอเจอลูกสตรอเบอรี่ยักษ์แช่น้ำเย็นราดครีมค่อยสะดวกคอหน่อย ซินาเดียดูเหมือนจะอร่อยอร่อยกับรสชาติของอาหารพิสดารนี้มาก ดูเธอกินเอากินเอาโดยไม่พูดจากับผมสักคำ ผมหันหน้าหันหลังเมื่อรู้สึกว่าปวดปัสสาวะขึ้นมาอย่างเต็มกลั้น ซินาเดียก็เลยเรียกบอยมา และพูดภาษาฮิบรู สั่งให้นำทางผมไปห้องน้ำทันที ผมเดินตัวเอียงตามบอยเข้าไปในเส้นทางแคบๆที่มืดทึมๆจนกระทั่งเกือบสุดห้องก็ยังไม่มีวี่แววของห้องน้ำจนผมเอะใจ พอขยับปากจะถามไอ้บอยตัวสูงปลีดที่นำหน้าผมอยู่ดีๆก็เดินเลี้ยวเข้าไปในห้องทางด้านขวามือเอาดื้อๆอีตอนนั้นผมปวดฉี่เต็มที่ก็เลยไม่รู้สึกสะดุดใจอะไร นึกว่าไอ้ห้องทึมๆนั่นคงจะเป็นห้องส้วมอาหรับซึ่งมีความพิสดารพอๆกับอาหารชุดยักษ์นั่นแหละ แต่ที่ไหนได้ พอก้าวเข้าไป พร้อมกับลูดซิปกางเกงเตรียมงัดกุ้งมังกรออกมาพ่นน้ำ ประตูห้องเบื้องหลังผมก็ปิดโครมลงมาจนผมสะดุ้งขึ้นสุดตัว บรรยากาศของห้องมันสลัวและทึมเสียจนมองอะไรไม่เห็น แต่ประสาทหูได้ยินเสียงฝีเท้ามนุษย์ย่ำสวบสาบเข้ามาจากทิศทางต่างๆกันไม่น้อยกว่าห้าคนขึ้นไป ผมเตะขวาสวนออกไปสุดแรงเกิดร่างอันวอมแวมที่ปรากฏออกมาจากความมืดกระเด็นผางออกไปเห็นลางๆ พอขยับหมุนตัวจะเตะร่างที่กระโจนเข้ามาทางด้านซ้ายมือก็รู้สึกว่าลำคอของผมโดนไอเหียกที่ไหนกระโดดเข้ารัดคอสแน่นตึบจนหายใจแทบไม่ออก ผมย่อตัวลงเพื่อสลัดไอเหียกนั่นออกตามหลักสูตรของการต่อสู้ด้วยมือเปล่าแต่ไม่ได้ผลไอเหียกนั่นเสือกย่อตัวตามแถมออกแรงรัดคอหอยผมสแน่นตึบ และยิ่งไปกว่านั้นก็ยังมีมือลึกลับหลายต่อหลายมือเข้ามาขวางร่างของผมชุลมุนวุ่นวายไปหมดไม่ถึงสองวินาทีผมก็สิ้นฤทธิ์โดนเชือกมัดข้อมือและข้อเท้านอนหงายตาปริบๆอยู่ที่พื้นพรมอันนุ่มนิ่มในห้องลึกลับนั่นเองนึกไม่ออกว่าไอ้พวกนี้เป็นใคร ความรู้สึกที่พุ่งขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วนก็คือ หน่วยจู่โจมพิเศษของพันโทเบนโกเลียนที่เขาอ้างว่าจะส่งติดตามคอยช่วยเหลือผมอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเดินทางไปไหนตอนนั้นมันอยู่ที่ไหนกันแน่ อึดใจใหญ่ๆต่อมาผมก็ถูกลากขึ้นมานั่งอยู่บนเก้าอี้นวม ไฟสปอตไลท์ถูกเปิดสวิตช์ฉายปลัดเข้ามาที่ใบหน้าของผม ความสว่างไสวของมันทำให้ผมต้องหยีตาลงชั่วขณะ สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ลืมก็คือ สัญลักษณ์อันแปลกประหลาดของมิสเตอร์อิบัวทิสตานักข่าวฟิลิปปินส์ที่มักจะถ่มน้ำลายทุกระยะหนึ่งนาที แม้กระทั่งโดนมัดมือผมก็ยังถ่มน้ำลายตามสัญญาณเตือนของนาฬิกาอิเล็กทรอนิกส์อยู่ตลอดเวลา ภาษาฮิบรูดังแซดอยู่รอบๆด้าน อึดใจใหญ่ๆต่อมาข้อเท้าของผมก็ถูกแก้มัดออกเป็นอันดับแรก ต่อจากนั้นสปอตไลท์ที่ส่องหน้าผมก็ถูกปิดสวิตช์ดับมืดลง ผมเสียใจที่ต้องต้อนรับคุณแบบนี้ มันจำเป็นมิสเตอร์อิบัวทิสตา ผมต้องตรวจดูพาสปอร์ตและหลักฐานคุณก่อนเป็นอันดับแรก ภาษาอังกฤษด้วยลิ้นอันสั่นละลวกของชายอาหรับดังขึ้นในความมืดเบื้องหน้า และพร้อมๆกันนั้นข้อมือของผมก็ถูกแก้มัดออกเป็นอิสระ ผมใจเต้นตึกๆเหตุการณ์แบบนี้แสดงให้เห็นว่า งานที่ผมรับแผนงานมาจากหน่วยเหนือกำลังคืบคลานเข้าใกล้เป้าหมายทุกขณะแล้ว พาสปอร์ตและของใช้ส่วนตัวของผม ซึ่งโดนล้วงเอาไปในขณะที่โดนมัด ถูกนำมาออกมากองรวมไว้ที่ตักของผม แต่สิ่งหนึ่งที่พวกกลุ่มมนุษย์ลึกลับนี่ไม่ยอมทำก็คือ พวกมันไม่เปิดไฟให้ผมมองเห็นใบหน้าอันแท้จริงของพวกมันเลย นับว่าพวกมันมีความรอบคอบพอสมควรเลยทีเดียว หัวหน้ากำลังรอคุณอยู่ มุตตาฟา พาคุณอิบัวทิสตาไปพบหัวหน้าเดี๋ยวนี้ ภาษาอังกฤษจากชายอาหรับลึกลับคนที่ผมมองไม่เห็นหน้า ออกคำสั่งห้วนๆและต่อจากนั้นผมก็ถูกประกบตัวเดินออกจากประตูห้อง ซึ่งผมจำได้อย่างแน่ๆว่าไม่ใช่ประตูที่ผ่านเข้ามาครั้งแรกอย่างเด็ดขาด มุ่งหน้าไปยังความมืดมิดเบื้องหน้าโดยไม่ทราบว่าอนาคตของตัวเองจะเป็นยังไง ตอนที่ ยี่สิบหก และตอนที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ